ย้อนส่องดูนะคะ นโยบายที่บอกว่าพรรคไหนนะที่ต้องการจะกระจายอำนาจอย่างแท้จริง
ฮะ
แบบสุดๆเลยน่าจะเป็นก้าวไกล
โอ้โหอันนี้ก็ เขาก็ไปกันแบบสุดเหมือนกันนะแล้วก็มีอะไรนะพอไปหาเสียงในพื้นที่เรียกว่าอ่อนไหวในหลายๆพื้นที่หลายคนก็จิ้มไปเลยโอ้โหถ้าคุณจะทำกันขนาดนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงเลยนะ
ใช่ ค่ะ มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามากไปไหมคุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะ
ฮะ
ตอนที่ท่านนายกเศรษฐาแถลงนโยบายของรัฐบาลนะคะ แล้วก็บอกว่าโอเคแหละ มันไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่า แต่เปลี่ยนเป็นผู้ว่า CEO เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากก้าวไกลณห้วงเวลานั้นช่วงที่อภิปรายเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยมันคือการบิดเบือนความหมายของการกระจายอำนาจนะ
ฮะ
เพื่อไทยเนี่ยคุณบิดแล้ว
อืม ครับ
เหตุผลเขาอธิบายว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสังกัดการปกครองส่วนภูมิภาค แล้วก็ขึ้นตรงกับส่วนกลางแต่ถ้าจะบอกว่ากระจายอำนาจน่ะจริงๆต้องไปอยู่ส่วนท้องถิ่น
ฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงก็ภูมิภาคมันก็ท้องถิ่นคือขึ้นกับส่วนกลางแต่ตัวน่ะไปดูแลแต่ละภูมิภาคแต่ไอ้คำว่ากระจายอำนาจคือเขาบอกว่าไอ้ท้องถิ่นคืออยากได้คนในพื้นที่เข้ามาเลย
ค่ะ
ดูแลกันเองเลยไม่ใช่ว่ามีตัวแทนมาจากส่วนกลางขึ้นกับส่วนกลางแล้วก็ไปอยู่แต่ละภูมิภาค
ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากก้าวไกลเพราะว่าตัวของก้าวไกลเองเนี่ยคือเขามีนโยบายไปถึงขั้นที่ว่าทำประชามติยุบราชการส่วนภูมิภาคเลย
ฮะ เนี่ยฮะมันก็คือ
ก็ไปไกล
ถ้าเป็นแบบนี้ย้อนกลับไปที่ผู้ว่า CEO นะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวแทนมาจากกระทรวงแล้วก็ไปดูภูมิภาคใช่ไหมก็คือไปดูท้องที่แต่อันนี้คือไม่เอาเลยไม่ต้องมาจากส่วนกลางเลยขอท้องที่ดูแลกันเองไปเลย
ค่ะ ยุบเลย อาจจะต้องถกเถียงกันเพราะว่าอยู่คนละมุมใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานควรจะฟังคนที่ทำงานจริงข้อเสนอแนะของเขาว่าน่าสนใจเพราะว่าเขากางตัวอย่างให้เห็นแบบเป็นรูปธรรมแล้วเรานึกภาพตามได้เลยค่ะคนนี้นะคะคุณวีรศักดิ์ฮัดดาค่ะเป็นนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยเขาบอกแบบนี้
ครับ ฮะ
ผมเนี่ยเรียกร้องเลยนะขอให้รัฐบาลเนี่ยขยับเพิ่มบทบาทท้องถิ่นหน่อยจะได้แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้
ฮะก็อันนี้คืออบต.ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็ลงไปสู่ระดับตำบลเลยอย่างที่บอกว่า
ใช่
ถ้าอยู่ส่วนกลางเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่มีความต้องการอะไรมีปัญหาอะไรแต่คนในพื้นที่ว่าง่ายๆในตำบลท่านผู้ชมหลายท่านถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดพื้นที่ก็คือเดินไปก็พบหน้าค่าตาก็รู้แล้วก็เห็นกันแล้วเดินไปตลาดตลาดมีปัญหาไหมขยะมันไปหมักหมมตรงไหน
ค่ะ รู้หมด
ทำไมไม่ให้คนที่เขาเห็นกันทุกวันเนี่ยเขาแก้ปัญหากัน เขาก็บอกว่าอย่างแรกเลยนะตลกร้ายเลยเหรอครับ
คือเป็นเรื่องจริงที่ตลกร้ายในบ้านเรามีตัวอย่างเยอะมากเลยค่ะอยากจะให้ติดตามนะหนึ่ง
โอ้ ครับ ป่ากับคนป่ากับเมืองอันเนี้ย <laughs> เวลาไปดูเรื่องการกระจายอำนาจส่วนท้องถิ่นก็ดีไปดูเรื่องของคนกับสิ่งแวดล้อมก็ดีท่านผู้ชมฮะก็จะเป็นข้อถกเถียงกันที่เคยเล่าเนี่ยนะบางทีถ้าไปถามเอ้าคนกลุ่มนี้รุกป่า
ค่ะ
ทางหน่วยงานรัฐก็บอกเขามีแผนที่เขามีภาพถ่ายดาวเทียมมาเลยว่าก่อนหน้ามันเป็นป่าแล้วคุณน่ะเข้ามาอยู่
อืม
คนที่อยู่ก็บอกว่าจริงๆน่ะมันเป็นบ้านผมน่ะอยู่กันมาตั้งนานอยู่ๆคุณมาถ่ายปุ๊บแล้วคุณก็ขีดปั๊บให้บ้านผมเป็นป่า
แล้วก็มาไล่กัน
ผมก็ลุกขึ้นมาผมก็กลายเป็นคนรุกล้ำป่าขึ้นมาทันทีทั้งที่อยู่เป็นบ้านมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ผิดอีกโดนฟ้องอีกใช่ไหมคะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
ฮะ แต่ที่มันตลกไปกว่านั้นตลกกว่าที่ประชาชนที่จะรุกป่าแล้วมีประเด็นกับทางภาครัฐฮะ
อืม ค่ะพื้นที่อบต.ค่ะ เกินครึ่งหนึ่งของอบต.ทั้งหมดนะอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ โอ้โห
มันตลกไหมล่ะตลกแบบท้อแท้เนาะพื้นที่ของอบต.นะคะเขาจะมีสำนักงานทั่วประเทศเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ 5,300 ที่เกินครึ่งหนึ่งอ่ะคุณอ๋องคือเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ โอ้ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาให้มาใช่ไหม
อยู่ในเขตป่าคุณวีรศักดิ์เขาบอกมานะคะ
ฮะ
พออยู่ในเขตป่าปุ๊บเนี่ยถามว่าเขาจะพัฒนาอะไรได้ไหมไม่ได้
ก็
มีตังก็ทำไม่ได้เพราะอยู่ในเขตป่าไง
ถ้ามีตังคิดจะทำก็ได้แต่ท่านจะไปนี่มันเป็นอำนาจของกระทรวงทรัพย์อีก
ใช่
คือถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่มีคดีให้แน่ๆ
โอ้ทส.ไงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเขาก็อ้าวคุณจะทำอะไรเนี่ยต้องขอทางนี้ก่อนนะ
ฮะก็ต้องขอก่อน กลายเป็นว่า อบต.ต่อให้มีงบประมาณอบต.
อืม
บางที่เนี่ยมีรายได้ดีใช่ไหมแต่ทำไม่ได้เพราะว่ามันไปอยู่ในขอบเขตอำนาจของกระทรวงอื่นแล้ว
ค่ะ แล้วลองนึกภาพสิว่ามันไม่ใช่แค่สำนักงานอบต.นะ
ฮะ
มันคือแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่นี่เนี่ยเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวมันคืออันซีนประเทศไทยคนยังไม่ค่อยมาที่มันยังไม่ค่อยถูกบุกเบิกเท่าไหร่อยากทำถนนเข้าไปหน่อย
ครับ คนจะได้ไปเที่ยว
ทำไม่ได้
<laughs> ก็ติดแต่ถ้าอันเนี้ย
เออ
ทดไว้ก่อนนะทดไว้ก่อนแล้วแต่ถ้าเป็นผู้ว่า CEO อาจจะทำได้
อืม อา
ต้องบอกเขาก่อนว่ามันเป็นข้อดีอย่างนี้เช่นอย่างเงี้ยก็บูรณาการไปเลยกันในท้องที่ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนเรื่องแหล่งท่องเที่ยวก็ทำไปสิเพียงแต่ก็กลับไปโจทย์เดิมว่าแล้วมันคือการรวบตึงหรือมันคือการกระจายอำนาจนะฮะทีเนี้ยก่อนหน้าเรื่องของการพัฒนาเนี่ยก็เคยคุยฮะสมัยรัฐมนตรีท็อปวราวุธที่นั่งดูอยู่เนี่ยนะก็บอกว่าอ้าวงั้นก็โอนไปเป็นอำนาจให้ผู้ว่าสิตัดสินใจมา
ใช่ค่ะ ใช่ อืมๆ อืม ค่ะ อืม เขาเคยประชุมกันแล้วใช่ประชุมกันแล้วถึงจุดนั้นเลย
ครับ
อ้าวยุบสภาก่อน โครงการก็พับไป
คุยกันแล้วแต่ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด
ตกลงแล้วจะให้ผู้ว่ามีอำนาจแล้วยุบสภา
ฮะ
อดจ้ะ
นี่แค่เรื่องเดียวเองนะ
เออ แค่เรื่องเดียวค่ะ
การจะพัฒนาถึงบอกแล้วท่านผู้ชมครับว่ามันเป็นสองด้านคือด้านหนึ่งบอกจากจะกระจายอำนาจแต่พอกระจายไปปุ๊บคนที่ทำงานจริงบอกพอกระจายมาอำนาจมันไม่ได้อยู่ในมือเขาจริงๆอ่ะมันอยู่ในหลากหลายหน่วยงานฮะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ
ว่าตรงๆนะหน่วยงานปกครองบางที่อย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยหลายคนบอกอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนผู้ว่าทุกอย่างชีวิตจะเปลี่ยนสุดท้ายผู้ว่าคืออะไรฮะก็คือผู้ประสานงานแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรและนั่นคือกรุงเทพและนี่คือดูระดับอบต.สิฮะอำนาจจะลดลงไปอีกขนาดไหนล่ะ
อืม ใช่ จริง อืม ยากเลยอ่ะนี่แค่ตัวอย่างเดียวนะคะไปต่อนะ
ฮะ มีอีก
เรื่องจริงทั้งหลายแหละมันเหมือนตลกเนาะแต่มันขมขื่นนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วชาวบ้านเดือดร้อนไง
ฮะ ตลกร้าย thailand นะ ครับ
เรื่องที่2องค์กรปกครองท้องถิ่นไม่มีระเบียบกฎหมายของตัวเองเลย
ไม่ได้สิ
ฮะ
ใช้ก็ใช้เหมือนกันหมด ถ้าเกิดจะเป็นทิ้งขยะขับรถเร็วทุกอย่างมันมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ
แต่มันยากไงในการดูแลเพราะแต่ละพื้นที่มันก็รายละเอียดไม่เหมือนกัน
โอ้โหอันนี้คือ อย่างบางที่บางประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นกฎของท้องถิ่นในการออกมา
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นระดับกฎหมายลดหลั่นกันไปนะครับแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะจะไปดูแลคนพิการต้องใช้อะไรฮะอบต.จัดการเองไม่ได้นะ
ใช่ อืม
คือขออนุญาตนะถ้าเกิดจะเดือดร้อนเช่นคนนี้พิการมากพิการน้อยต้องไปดูระเบียบของพม.ฮะ
ใช่กลับไปวนดูระเบียบของพม.อันนี้อาจจะ
เมื่
ไม่พีคเท่าไหร่
อกี้จะพัฒนาเรื่องที่ท่องเที่ยว
ทส
ให้ไปดูกระทรวงทรัพย์
เออ
จะดูเรื่องของคนพิการบางท่านติดเตียงโหนี่มันมีข่าวหลายครั้งแล้วนะ
ใช่
ป่วยหนักป่วยติดเตียงดูแลไม่ได้ลูกหลานไม่สะดวกคือคนท้องที่ก็รู้เลยบ้านนี่เดือดร้อนหนัก
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องไปถามพม.ก่อนว่าระเบียบเขาเป็นยังไง
ใช่หรือจะยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆเลยนะคะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเจ้าตัวระเบียบนี่แหละ
ฮะ อ่า
ไฟไหม้
ฮะ
อ่ะเกิดเพลิงไหม้
อ่า
ในชุมชนนี้
ครับ
ต้องไปดูระเบียบของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ใช่ไหม
ใช่
ท้องถิ่นมีเงินก็เข้าไปช่วยไม่ได้
เอา
คุณลองอ่านระเบียบดูดิ
อันนี้ระเบียบนะครับทางปภ.บอกว่า ถ้าไฟไหม้ต้องไหม้2ห้องหรือ2หลังขึ้นไป
อืม
ถึงใช้งบอ๋อ
ถ้าบ้านคุณโดนบ้านเดียวอ่ะ
ไม่งั้นจะไม่เป็นภัยพิบัติ
ช่วยคุณไม่ได้นะ
โอ้โห
ไม่ได้คุณต้องไหม้สองหลังต้องไหม้บ้านข้างๆก่อน
มัน ต่อให้อบต. มีเงินก็ตาม
มีเงินก็ช่วยไม่ได้
พอท้องถิ่นก็ทำไม่ได้เพราะอย่างที่บอกมันต้องไปดูกฎระเบียบของกระทรวงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะมันบังคับใช้เหมือนกันทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอย่างนั้นนั่นแหละคุณวีรศักดิ์อธิบายเพิ่มเติมในหัวข้อนี้นะคะบอกว่าท้องถิ่นใช้อำนาจของทุกกระทรวง
นะฮะ ครับ
แต่ก็ออกกฎออกระเบียบของท้องถิ่นในการบริหารจัดการเพื่อที่จะมาใช้งบทำเองไม่ได้เลยสักอย่าง
ฮะ
ทั้งที่มีสภาท้องถิ่นนะสภาท้องถิ่นจะคอยตรวจสอบเหมือนสภาใหญ่กับรัฐบาล
ฮะ
แต่เราไม่มีกฎไม่มีระเบียบอะไรของตัวเองเลย
ก็อ่ะมันเป็นความยาก
ฟังแล้วเข้าใจเขาเหมือนกันนะ
มันเป็นความยากนะเพราะว่า
มันก็อึดอัดเนาะ
ถ้าเป็นในหลายๆที่นะครับที่เขามีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ค่ะ อืม
เขาก็จะดูแลกันภายในแล้วบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นกฎที่มันจะเป็นระเบียบที่อาจจะแตกต่างจากของส่วนกลางแต่ของเราอย่างที่บอกไปว่า
อืม
มันเหมือนกันหมดแล้วถ้าเกิดเป็นที่เกี่ยวข้องเช่นอย่างดูเรื่องของพื้นที่เนี่ยกระทรวงทรัพย์ดูก็คือดูหมดไม่ได้บอกเลยเหนือใต้ออกตกมันจะต้องมีความแตกต่างกัน
อืม
อีกอันหนึ่งฮะ
นี่แหละอันนี้ที่คุณบอกอะแต่ละที่เนี่ยปัญหามันคนละอย่าง
ครับ ใช่
ดีเทลมันคนละแบบ
พอไปนะท่านผู้ชมฮะขึ้นเหนือลงใต้ตอนผมไปทั่วประเทศอะไปภาคตะวันตกปัญหามันคนละแบบบางที่ปัญหาผู้อพยพบางที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมบางที่ปัญหาเรื่องของสิ่งก่อสร้างความเจริญเข้าไม่ถึงถนนหนทางไม่สะดวกแบบนี้ฮะ
อืม อืม ใช่ อา
อ่ะแล้วจะแก้กันยังไงอะ
เอาตัวอย่างมาดู
ครับ
ทิ้งขยะไม่เป็นที่กฎหมาย ทั้งหมดกฎหมายใหญ่ใช่ไหมบอกว่าปรับได้นะไม่เกิน
ครับ
1,000 บาทบางพื้นที่เนี่ยเขาไม่กลัว 1,000 คือน้อยสำหรับเขา เขาก็จ่าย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 ไง
ต้องถามที่ไหน
แต่มันไม่จบไงท้องถิ่นกำหนดอัตราค่าปรับเองก็ไม่ได้
1,000 โอ้โห คือระเบียบการใช้เงินอันนี้น่าสนใจ คือคุณศักดิ์บอกว่าไอการจะใช้เงินท้องถิ่นนะนายอำเภอต้องเซ็นอนุมัติ นี่เงินท้องถิ่นนะ
เงินท้องถิ่นค่ะ
เพราะอบตใช่ไหมตำบลมันไปขึ้นอีกทีก็เป็นอำเภอกลายเป็นท้องถิ่นจะใช้นายอำเภอต้องเซ็นถ้าไม่เซ็นก็ใช้เงินไม่ได้ทั้งเป็นรายได้จัดเก็บท้องถิ่น
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดอำเภอเซ็นปุ๊บมีปัญหานะใครรับผิดชอบ
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นรับผิดชอบ
ก็ท้องถิ่นเป็นคนทำไงแค่ไปขอในอำเภอเซ็นเฉยๆ
เขาก็เลยถามว่า ถ้าจะใช้เงินต้องให้นายอำเภอเซ็นแต่ทำไมความรับผิดชอบมันอยู่ที่เขาอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเซ็นแค่อนุมัติหรือไม่อนุมัติแล้วทำไม ไม่รับผิดไปด้วยล่ะถ้ามันจะมีประเด็น
เนาะใช่ไหมล่ะตัวอย่างมีอีกจะไปอบรมสัมมนาท้องถิ่นนี้จะไปอบรมสัมมนาละ
ครับ ฮะ
เงินก็ของตัวเองนะ
ครับ
ไปไม่ได้ผู้ว่าไม่ให้
โอ้โหนี่ไปถึงผู้ว่าเลยเนี่ยนะ
จะไปอบรมสัมมนาผู้ว่าไม่ให้ไปค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างได้เลยก่อนหน้านี้ในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะคะมีงานสัมมนาใหญ่ที่เป็นของสมาคมอบต.ทั้งประเทศจะไปเจอกัน ที่อุดรธานีปรากฏว่ามีบางอบต.ไปไม่ได้ก็คือที่แม่ฮ่องสอน
ครับ ครับ
เพราะว่าในอำเภอไม่อนุญาต
อ้าว
บอกว่าไม่สำคัญ
โอ้โห
แต่งานนี้นายกไปนะ
คือเป็นสัมมนาใหญ่
สัมมนาใหญ่นายกไป
เดี๋ยวอันนี้รู้สึกเหมือนจะมีเสียงวีรศักดิ์เดี๋ยวลองฟัง
ค่ะ นะลองฟังดูค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยคือปัญหาในภาพรวมมันใหญ่มากเลยต้องใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้านแสนล้านทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะแล้วท่านก็ท่านเลือกได้หรือเปล่าว่าปัญหาตัวอยู่จุดนี้จุดนี้จุดนี้ทำไมให้ไม่ให้เราเป็นคนเลือก ทำไมให้ไม่ให้เราเป็นคนเลือกว่าเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ มันง่ายอ่ะผมว่านะเพียงแต่ว่าท่านทำใจหน่อยได้ไหม ท่านทำใจหน่อยได้ไหมว่าท่านไม่ต้องเป็นผู้ปฏิบัตินะท่านให้ลาท้องถิ่นเป็นผู้ปฏิบัติถ้าอยากท่านอยากปฏิบัตินะท่านมาเป็นนายกอบตผมเป็นนายกรัฐมนตรีมา <laughs> ผมติดอยู่ในระเบียบของราชการเวลาจะทำนี่แก้ปัญหาเรื่องนี้ผมต้องทำเรื่องเรียนในอำเภอในอำเภอก็เรียนผู้ว่าผู้ว่าก็เรียนอธิบดีอธิบดีก็ไปถึงกระทรวงต่างๆหมดเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ครับเป็นเดือน2เดือนก็จะไม่แล้วเสร็จพอไปถึงแล้วเนี่ยเรื่องก็มาดองอยู่ตรงนั้นแหละครับมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วเสร็จ
ก็หลายเรื่องนะฮะมีอีก
เยอะมีอีก
หลายคนถามกระจายอำนาจเป็นเรื่องดีแต่คุณจะดูแลยังไงถ้าขออนุญาตเถอะตอนอบต.มันมาใหม่ๆก็มีการแซวกันทุกวันนี้หลายคนก็พูดอบต.คืออะไรอมทุกบาททุกสตังค์ใช่ไหม มันเป็นพอมีอำนาจปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปทุจริตกันง่ายใช่ไหมแล้วเวลาตรวจสอบยากอีกเพราะว่าเมื่อกี้องค์
เจ็บนะ ค่ะ
5,300 แห่งจะไปนั่งไล่ตรวจกันยังไงหมด
มันเยอะอะ
เวลามีโครงการแปลกๆขึ้นมาอันนี้คุณวีรศักดิ์ก็มีคำอธิบายฮะ
คือเขาบอกว่าอบตเนี่ยมี 5,300 แห่งถูกต้องไหมคะทีนี้จำนวนของอบตเนี่ยพอมีมาก
ฮะ
คุณคิดง่ายๆคุณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะเวลาเขามีเยอะเนี่ยอัตราการทุจริตมันก็จะเยอะตามไปด้วยถูกไหม
อ๋อ คือดูตัวเลขสมมุติถ้าบอกว่าทุจริตสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งของ 5,300 ก็53 ที่แล้ว
ก็ไปเทียบกับที่อื่นๆเขาไม่ได้มี
อ๋อ
5,300 อย่างนี้นี่นา
ฮะ
สัดส่วนจริงๆไม่ได้เยอะเพราะความเสียหายเนี่ยหลายๆกรณีคือหลักหมื่น
ครับ
แต่ถ้าโครงการใหญ่ๆแล้วโครงการเสียหายแบบ10 ล้าน100 ล้านอย่างเงี้ย
ฮะ
อันนั้นนับหนึ่งอันเนี้ยหลักหมื่นก็นับหนึ่งเหมือนกันไง
แล้วก็บอกว่า
มันก็จะไม่แฟร์กับเขา
บางกรณีก็อาจจะไม่มีอำนาจดำเนินการไม่ได้ตั้งใจจะไปทุจริตนะฮะ
มีตัวอย่างที่ไม่ตั้งใจทุจริตเนี่ยแต่ว่าโดนเป็นคดีตัวอย่างโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอยู่ในชุมชนน้ำท่วมคุณอ๋อง
ครับ ฮะ
พอน้ำท่วมปุ๊บโรงเรียนก็บอกว่าอ้าวอบต.ทำสะพานเดินให้นักเรียนเนี่ยเดินไปหน่อยได้ไหม
เอาเท่านี้ก่อนนะก็ฟังดูดี ก็มีปัญหาไหมมี
ทำไหม ทำแล้วทำไปแล้วถูกสตง.ตรวจสอบ
ฮะ อ้าว
บอกว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบต.ในการก่อสร้างสะพาน
เนี่ย
ก็โรงเรียนมาขออ่ะ
ก็เหมือนที่เคยพูดไปว่าเนี่ยนโยบายเนี่ยคุณสก็พูดถึงเรื่องของ Quick Win
อืม
นโยบายที่มันจะทำได้หลายหน่วยงานพอรับ Quick Win มาปุ๊บตั้งคำถาม งบประมาณมีไหม
ทำยังไงนะ
พูดง่ายคือจะให้ทำมีเงินไหม
อืม
แต่หลายท่านก็บอกเอาจริงๆนะ Quick Win บางอย่างมันไม่ใช่เรื่องเงิน
อืม
มันเป็นเรื่องวิธีคิดมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบภายในหน่วยงานถ้าคนที่มีความคุ้นชินมันสามารถทำได้โดยไม่ต้องรองบประมาณซึ่งงบประมาณก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
ค่ะ
จริงๆต้องใช้1ตุลาคมแต่นี่ก็คือเลื่อนไปเป็นปีหน้างบประมาณปี67เขาก็บอกเอ๊ะถ้าจะ Quick Win มันปรับรูปแบบวิธีการทำงานแล้วมัน Quick Win เลยก็ได้ทำไมถึงไม่ทำอันนี้เขาก็บอกอ้าวเช่น
เขารู้หมดเลย
คุณอยากจะทำเรื่องยาเสพติดเพราะนายกเนี่ยตอนไปครม.สัญจรจะไปดูทั้งนั้นเลยใช่ไหมสิ่งแวดล้อมสังคมความยากจนเสพติด
ใช่ อืม
ซึ่งพวกนี้คนในท้องที่ก็รู้อยู่แล้วฮะมันเขารู้หมดบ้านไหนเป็นอะไรยังไงแต่มันอาจจะทำลำบาก
จริง เพราะว่ารับผิดชอบทุกปัญหาแต่ไม่มีอำนาจในการไปทำลองฟังคำอธิบายจากคุณวีรศักดิ์ค่ะ
ฮะ
ถ้ากู้ตรงนั้นไม่ได้งบท้องถิ่นมีเงินที่จะสนับสนุนนะให้อำนาจท้องถิ่นก็เอาไปช่วยได้ไหมช่วยได้หมดขอให้เรามีอำนาจเถอะในการดูแลพี่น้องประชาชนเราดูแลได้ นะให้ใช้เงินให้เราได้ใช้ อำนาจหน้าที่ของเราเนี่ยดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพราะประชาชนมันก็เห็นเราอยู่แล้วสมมติว่าเรามีให้ท้องถิ่นนะทำกองทุนขึ้นมากองทุนในการดูแลเรื่องหนี้สินของพี่น้องประชาชนถ้าไม่สามารถที่จะช่วยให้ธนาคารบีบธนาคารได้ก็เขียนระเบียบกฎหมายว่าให้ท้องถิ่นตั้งกองทุนในการดูแลพี่น้องประชาชน พัฒนารายได้แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินใช่ไหมกองทุนก็เอาโดยใช้เงินสะสมที่มีอยู่ในของท้องถิ่นเอามาเป็นตั้งเป็นกองทุนนะ
นะฮะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่ากังวลกันหรือว่าคิดว่าอาจจะขยับยากถ้ายังเป็นนโยบายตามแบบนี้อยู่
อืม อืม
แต่ในวงเล็บนะก็ต้องไปดูเรื่องการตรวจสอบเองหรือแม้กระทั่งหลายคนบอกถ้าเป็นท้องถิ่นมากลัวจะได้ผู้บริหารท้องถิ่นกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นนะสิ
เออมันจะย้อนแย้งกันอย่างเงี้ยตลอดเวลานะ
อันนี้แต่หลายคนก็บอกว่าประชาชนในท้องที่เองถ้าอยากเห็นบ้านตัวเองพัฒนาอยากเห็นตัวเองอยู่ดีกินดีท่านก็ต้องตรวจสอบท่านก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองเลือกคนดีเข้ามาทำงานอย่าเลือกผู้มีอิทธิพลมาเป็นผู้มีอำนาจ
ค่ะ อืม
แต่เขาก็บอกอีกมีข้อเสนอด้วยถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีฮะ
เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ใช่ไหมคะกฎหมายจะช่วยคุณได้ร่างขึ้นมาสิ
ครับ
1แยกตัวออกมาจากมหาดไทยโอ้โห
ไม่ต้องให้มหาดไทยดูแลโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
แต่ไม่ใช่ง่ายเนาะ
ฮะ
ตั้งเป็นแบบนี้ได้ไหมขอเป็นสภาท้องถิ่นแห่งชาติได้ไหมแล้วก็มีบอร์ดบริหารในทุกระดับ
ครับ
เขาก็วางโครงสร้างของบอร์ดบริหารเลยอันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะ
ครับ
นายกก็นั่งเป็นประธานบอร์ด
ดูแลไป
อยู่ข้างบนสุด
ฮะ
ลงมาก็จะมาเป็นตัวแทนผู้บริหารท้องถิ่นมาเป็นกรรมการก็ไล่ไปสิจากนายกแล้วก็มาเป็นส่วนของภาค
ฮะ
ลงไปเป็นจังหวัดลงไปเป็นอำเภอไล่ลงไปเรื่อยๆ
อันนี้พูดเลย ถ้าคิดแม้แต่จะทำมหาดไทย
โอ้โห
ตะลึงทั้งกระทรวงแน่ๆ
<chuckles> ตะลึง
เพราะอย่าลืมว่าในสิ่งอำนาจการบริหารมาเวลาครอบเนี่ยเขาครอบไปถึงระดับนู่นเลยนะกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ใช่มหาดไทยดู
อันนี้หลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วจะเขย่ามหาดไทยได้ไหม
อื้อฮือ
ไม่ได้เท่านั้นเสนออีกอบจ.ก็ไม่เอามันใหญ่ไป
ยุบเหรอ
เอาอบต.ได้ไหมแล้วยกระดับขึ้นมาให้เป็นเทศบาลแทน
ไม่เอาอบจ.
ฮะ
แล้วเอาอบต.ขึ้นมาเป็นเทศบาลก็จะมีแต่เทศบาลถูกไหมถ้างั้น
ขยายมานะ ทีนี้ก็จะไปต่างกันพวกขนาดพื้นที่ประชากรกับรายได้เพราะว่าแม้แต่ในท้องถิ่นเองครับท่านผู้ชมมันก็มีหลากหลายรูปแบบเช่นคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีการจัดเก็บรายได้ในท้องถิ่นเนี่ยมากน้อยขนาดไหนซึ่งอันนี้ก็มันอาจจะมี
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ปัญหาก็อาจจะมีเช่น พื้นที่นี้รายได้เยอะอีกพื้นที่หนึ่งรายได้ไม่สูงซึ่งในต่างประเทศจะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันว่าบางที่เนี่ยพอบริหารงานไม่ดีคนย้ายออกพอย้ายออกปุ๊บรายได้ก็ต่ำลงพอต่ำลงอาทิตย์นี้ยิ่งไปแล้วใหญ่เลยพัฒนายากแหละ
อืม อ้าว เออเนาะจะลำบาก
แต่อย่างน้อยถ้าเกิดถ้าท่านทำดีถึงบอกว่าถ้าจะกระจายจริงๆแล้วเป็นแบบนี้คนในท้องที่ต้องเลือกคนดีเข้ามาเลือกคนเก่งเข้ามา
อืม จริง ในท้ายที่สุดเนี่ยต้องเลือกคนที่ดีที่สุดนะเนาะเป็นข้อเสนอนะคะฝากเอาไว้เผื่อว่าจะได้มีเวทีในการถกกันแล้วจะพัฒนาไปได้ค่ะ
ใช่ฮะ ฮะ
คุณวีรศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ท้องถิ่นเนี่ยหลายที่เขาพัฒนาไปไกลแล้วนะไกลกว่าที่เราคิดนะคะอย่างเช่นบางที่เนี่ยเขาเสนอแผนพลังงานสะอาดแล้วอะคิดดูสิ
ครับ โอ้ ฮะ
solar rooftop ใช้รถพลังงานไฟฟ้าใช้ประโยชน์จากพลังงานลม
ครับ
มีแผนความคิดพวกนี้อยากจะทำให้เป็นจริงเป็นจังมีถึงขั้นนำร่องไปแล้วแต่อยากจะถามว่าแล้วทำไมรัฐบาลน่ะไม่เห็นหันมามองบ้าง
คือคุณจะเดินไปหมายถึงท้องถิ่นจะไปทางไหนอยากให้ช่วยอะไรไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อยากให้รัฐบาลมาถามไง
เขาบอกว่า ช่วงนี้ก็รอนโยบายรัฐรองบสนับสนุนเดินหน้า
ค่ะ
ไม่ต้องเลือกเนี่ยไม่ต้องถึงกับขนาดเลือกตั้งผู้ว่าก็ได้แต่ขอท้องถิ่นได้ทำงานจริงๆ
อืม อ
นะฮะแล้วเขาก็ถามว่ามันมีงานเนี่ยนะรวมพลังท้องถิ่นครั้งที่4รัฐบาลให้ความสำคัญขนาดไหนล่ะ
ืม สำคัญขนาดไหนอ่ะงานนี้ก่อนนะ หัวข้อเขาชื่อว่างานการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
ครับ
ภายใต้กรอบสังคมโลกนะคะ วันที่ 6-8 ธันวาก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้แล้ว
จัดขึ้นที่โรงแรม Ambassador City จอมเทียมพัทยา สำคัญแค่ไหน นายกไม่ไปอ่ะ
แต่ก็ได้มท.1อ่ะก็ดูท้องถิ่นนะ
บางทีเนี่ยคนท้องถิ่นเขาอาจจะอยากจะให้นายกมา พอนายกมาแล้วเขาจะอุ่นใจหรือเปล่า มันเป็นความคิดอย่างนี้ป่ะ
อันนี้ ก็อาจจะเป็นประเด็นว่าจริงๆรองนายกอนุทินก็ดูมหาดไทยอยู่แล้วก็เป็นการดูแลอำนาจกับการปกครองในส่วนภูมิภาคอยู่แล้วแต่เขาก็คิดว่าถ้านายกไปก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่คนที่มีอำนาจในรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้นำ
เออ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่
ฝ่ายบริหารไปดูนะฮะ
คือนายกคือบนสุดที่ทุกคนเนี่ยปักใจลงไปแล้วไงว่างานไหนเนี่ยต้องมีนายกมา
ครับ
เขาก็เลยถามมาว่านายกจะมาไหมนายกไม่ไปทำไมอย่างนี้ล่ะ
ครับอันนี้เรื่องการกระจายอำนาจจากเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดที่มีความพร้อมเราอาจจะได้เป็นผู้ว่า
ค่ะ
CEO แล้วก็ผลักดันกันเรื่องนี้ฮะก็ต้องถามว่าไอ้ความเร็วในการทำงานการบูรณาการร่วมกันกับการให้ท้องถิ่นขึ้นมาดูแลจากการเลือกตั้งมาในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องเป็น คนละมุมเหรียญคนละด้านหรือมันจะไปด้วยกันอย่างไรได้หรือไม่นะครับ